หรือตะวันออกเฉียงเหนือ หรือตะวันออกเฉียงเหนือ บุญมีและผู้หัวหน้าผู้ฝึกสอนณรงค์พรหมไทยสงฆ์ในนามของทีมสโมสร
ไปไปไป
อ้าวเปลทำงานบ้างฝั่งนี้อย่าเอานกพิราบเพื่อนมากเอาเปรียบ หมดเวลาการแข่งขันครับหายใจหมดเลย <laughs> รับไปคนละแต้มครับสำหรับสุรินทร์ซิตี้ มหาสารคามนะครับคนละหนึ่งไม่ใช่ใจหายนะหายใจ ครับไปขอบคุณสารวัตรกำนันเฉลียงนะ แหมเพิ่งมาถึง ครับขอบคุณ โรงพยาบาลค่ายวิวัฒน์โยธินพนักงานตำรวจสุรินทร์นะครับ พร้อมด้วยอะคาเดมี่